สุดท้ายก็ทนแรงต้านไม่ไหวครับ ซื้อมาเล่นเองจนได้กับเกมที่มีชื่อว่า Fantasy Life I The Girl Who Steals Time ชีวิตอัศจรรย์กับสาวน้อยผู้ขโมยเวลา ตัวเกมนั้นวาง location ไว้บนอาณาจักรที่ชื่อว่าเรเวเรีย ดินแดนอันสงบสุขที่แฝงด้วยเวทมนต์และสิ่งลี้ลับชวนค้นหา ที่นั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัย ทีนี้เมื่อเริ่มเกม cutscene จะตัดไปที่เอ็ดเวิร์ดนักโบราณคดีที่กำลังออกเดินทางไปด้วยเรือโดยใช้ซากโครงกระดูกมังกรในการนำทาง ซากมังกรอันนี้ถูกขุดพบที่ใต้มหาสมุทรครับ กระทั่งเขาพบว่ามันมีลำแสงส่องมาจากภายใน เอ็ดเวิร์ดกับคณะก็เลยเดินทางไปตามลำแสงนั้น ซึ่งตัวละครของผู้เล่นก็จะติดตามไปด้วย เราจะมีบทบาทเป็นลูกศิษย์ของเอ็ดเวิร์ด คือจะเป็นทั้งผู้ติดตามแล้วก็ผู้ช่วยเหลือครับ กระทั่งเมื่อเข้าสู่อาณาเขตพิกัดปลายทาง เราจะเห็นเกาะร้างอยู่ไม่ไกล และมันเข้าใจได้ว่าซากมังกรกำลังนำทางเรามายังที่นี่ ข้อสังเกตก็คือเมื่อเข้าสู่อาณาเขตเกาะมันจะมีหมอกเข้ามาปกคลุม ในขณะเดียวกันแผนที่โลกก็ไม่มีการระบุว่ามีเกาะอยู่ณตำแหน่งนี้มาก่อน การค้นพบครั้งนี้จึงนับได้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เอ็ดเวิร์ดจึงแนะนำให้เราตั้งชื่อเกาะนี้ครับ ซึ่งผมก็ตั้งชื่อตามที่เกมแนะนำมานะ นั่นก็คือเกาะมิสทีเรีย ตอนนั้นเองกลุ่มตัวเอกก็ถูกโจมตีจากมังกรลึกลับ เสมือนกับว่ามันเป็นเจ้าถิ่นที่คอยคุ้มกันเกาะดังกล่าว การโจมตีกำลังจะจมเรือของเรา แต่ว่าทันใดนั้นเองซากมังกรก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โบนดราก้อนปรากฏตัวออกมาจากซากโครงกระดูกแล้วเข้าปกป้องเรือและกลุ่มตัวเอก ยังไงก็ตามนะครับ ด้วยพลังที่น้อยกว่าทำให้โบนดราก้อนต้องเป็นฝ่ายล่าถอย ระหว่างหลบหนีเอ็ดเวิร์ดที่พยายามจะช่วยเรามันทำให้เขาลอยหายไปกลางอากาศ จากนั้นประตูมิติก็เปิดออกเสมือนเป็นการข้ามเวลาไปยังเกาะมิสทีเรียที่อยู่อีกฟากหนึ่งของห้วงเวลาทว่าจะมีแค่เรากับทริปนกสีฟ้าของเอ็ดเวิร์ดติดตามมาด้วยเท่านั้น เกาะมิสทีเรียที่เราเห็นไม่ได้เป็นเกาะร้างเหมือนกับก่อนหน้านี้อีกแล้ว แต่ณช่วงเวลานี้มันคือเกาะที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยผู้คน ทริปตกถึงพื้นพร้อมกับเข้าไปสวมหมวกกลไกบางอย่างเข้า จนทำให้นกฟ้าตัวนี้สามารถสื่อสารภาษามนุษย์กับเราได้ ในขณะที่เราก็จะได้ Weird Pad ซึ่งเป็นอุปกรณ์ประจำตัวของเอ็ดเวิร์ดมาใช้งาน จากนั้นเราก็จะเข้าสู่ gameplay ครับ เกมจะเริ่มแนะนำที่ระบบ minimap และภารกิจในแผนที่ที่แสดงบริเวณมุมขวาบนของหน้าจอ เพื่อบอกว่าเราควรจะต้องไปตรงไหนก่อนหลัง ภารกิจของเราในตอนนี้ก็คือการตามหาเอ็ดเวิร์ดที่ลอยหายไป ระหว่างทางเราจะเจอคนบนเกาะคนหนึ่งกำลังถูก monster ไล่ตาม ตัวเอกจะเข้าไปช่วยซึ่งก็จะเป็นการแนะนำระบบพื้นฐานในการต่อสู้ เรมคือเด็กสาวที่เราช่วยเอาไว้ เธอจะมาพร้อมกับมังกรน้อยคู่หูที่ชื่อว่ากราวเลอร์ จากนั้นเราจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง เรมจึงตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องที่เราเล่าจะคล้ายกับตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับฮีโร่จากเบื้องบน มันว่าด้วยเรื่องราวของเด็กน้อยธรรมดาคนหนึ่งผู้ผ่านประตูมิติลี้ลับไปยังต่างโลก จากนั้นพวกเขาก็จะเจอเพื่อนใหม่ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันจนได้กลายเป็นฮีโร่ สมมติฐานเกี่ยวกับมิติต่างโลกจึงทำให้ตัวเอกมองว่าเราน่าจะข้ามมิติมาจริงๆ นั่นเท่ากับว่าเอ็ดเวิร์ดที่ลอยหลุดออกไปก่อนไม่ได้ข้ามมาด้วย ฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คงจะไม่พ้นการเดินทางกลับไป และบางทีการขี่มังกรอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูมิติก็เป็นไปได้ จากนั้นเราจะแยกทางกับเรมนะครับเพื่อออกตามหามังกรโครงกระดูกตัวนั้น ช่วงนี้เกมก็จะสอนระบบการควบคุมพื้นฐาน เช่นการกระโดด วิ่ง การปีนป่าย และก็วิธีเรียกใช้ไอเทม กระทั่งเราเดินทางไปจนได้เจอ Bone Dragon จนได้ มังกรได้รับการคุ้มกันโดยทหารแห่งอาณาจักรมิสทีเรียครับ ข้อสังเกตก็คือชื่ออาณาจักรจะเป็นชื่อเดียวกับชื่อเกาะที่เราตั้งชื่อให้ก่อนหน้านี้ ตัวเอกได้อธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทหารฟัง พวกเขาจึงแนะนำว่า คนเดียวที่จะอนุญาตให้เราเอามังกรไปได้ก็คือพระราชาของอาณาจักรมิสทีเรีย เราจะต้องไปขออนุญาตพระราชาก่อน และตอนนี้เขาประจำการอยู่ที่ปราสาท โดยราชาคนนี้มีชื่อว่าราโนอา ราโนอามีท่าทีไม่ยอมคืนมังกรให้ในตอนแรก แต่พอรู้ว่าเราคือคนที่ช่วยเรมซึ่งเป็นน้องสาวของเขา ราโนอาก็เลยยอม แต่ปัญหาต่อมาก็คือ ตอนนี้มังกรยังอยู่ในสภาวะอ่อนแอ น่าจะบินไม่ไหว คงต้องใช้เวลา 2-3 วันในการฟื้นฟูร่างกาย ราโนอาแนะนำว่าระหว่างรอเราไม่ควรอยู่เฉยๆ เพราะสุภาษิตของเรเวเรียกล่าวเอาไว้ว่า จงสร้างคุณค่าในชีวิตเอาไว้เสมอ เพราะคนที่ไม่ยอมทำอะไรเลยก็ไม่ต่างจากพวกภูตอิมที่อยู่ไปวันๆ คืออาจจะไม่ได้แปลตรงๆแบบนี้นะครับ แต่ในความเข้าใจของผมถ้าเทียบกับสุภาษิตไทยก็คือ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ในเชิงของ gameplay มันก็คือการแนะนำระบบ Life ให้กับผู้เล่นนั่นเอง Life จะเทียบเท่ากับอาชีพของตัวละครในเกมนะครับ ซึ่งเราสามารถสลับได้ตลอดเวลา เพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขในการปลดล็อกด้วยเช่นกัน เกมจะบอกให้เราไปที่ Guild Office ที่อยู่ในหมู่บ้านอีเทเนีย Guild Office จะมี Auntie แอนหรือว่าคุณป้าแอนเป็น Guild Master ครับ เธอเล่าว่าเมื่อนานมาแล้วเทพีเซเลสเชียให้พรกับทุกสรรพสิ่งในเรเวเรียด้วย Life Life คือบทบาทหน้าที่ที่เป็นตัวสะท้อนคุณค่าของคนคนนั้น เพราะไม่เพียงแค่ช่วยกันและกัน Life ในมุมมองของบางคนคือการทำตามความฝัน Life หรือว่าหน้าที่การงานที่เกมแสดงมาเป็นตัวเลือกให้เราจะแบ่งเป็น 3 ประเภทแยกกันด้วยสีครับ สีฟ้าจะเป็นอาชีพสายต่อสู้แบบต่างๆ เช่น Paladin ทหารรับจ้าง Hunter หรือว่าจอมเวท สายสีเขียวจะเป็นกลุ่มคนงานเหมือง ช่างตัดไม้ และสายสีชมพูจะเป็นพ่อครัว ช่างตีดาบ ช่างตัดเสื้อ หรือว่านักปรุงยา แน่นอนว่าอาชีพแรกที่ผมเลือกก็คือ Angler หรือว่านักตกปลาครับ
まあまあ。
ทีนี้การจะได้รับอนุมัติให้เป็นนักตกปลาอย่างเต็มตัว เราจะต้องมีใบอนุญาตที่เกมเรียกว่า Life License ก่อน วิธีได้มาก็คือเราจะต้องไปเจอ Life Master หรือว่าปรมาจารย์ของสายอาชีพนั้นๆ แกรมคือปรมาจารย์วิชาชีพตกปลาของเราครับ พอได้พูดคุยกับปู่ ปู่จะแนะนำให้เราไปเจอซาดิโนที่ท่าเรือ เพราะเขาจะเป็นคนสอนทักษะการตกปลาให้เรา ภารกิจแรกจะเป็นการเริ่มจับปลาซาดีน ซึ่งเกมจะสอน mechanic ของการตกปลาให้ ซึ่งก็จะเล่นไม่ยากครับ แค่เลือกทิศทางแล้วกดเยอะกับปลาไปเรื่อยๆจนเกจ HP ของปลาหมดหลอด เราก็จะจับปลาตัวนั้นได้ในที่สุด เมื่อได้ปลามาแล้วเราก็ไปขายในพื้นที่เมืองหลวง ซึ่งก็จะมีอีเวนต์ต่อเนื่องให้เราจับปลา Delish ให้กับตัวละคร NPC อีกคน quest จะเริ่มด้วยการหาเบาะแสข้อมูลพิกัดสำหรับตกปลา จากนั้นเมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการ เราก็จะไปตกปลา Delish ซึ่งก็จะเป็นการแนะนำระบบกลไกใหม่ๆในการตกปลาที่ท้าทายขึ้น เมื่อจบภารกิจนี้นะครับเราจะได้รับการยอมรับจากคุณปู่ พร้อมกับได้ใบอนุญาตการเป็นนักตกปลาระดับเริ่มต้นในที่สุด ฉะนั้นระบบ Life ของ Fantasy Life I ก็คือระบบ job ของตัวละคร ที่ผู้เล่นจะต้องเริ่มต้นอาชีพด้วยการพบกับ Life Master เรียนรู้ระบบการเล่นของสายอาชีพนั้นๆ จนได้ใบอนุญาต ซึ่งอาชีพก็จะพัฒนา rank ให้สูงขึ้นได้ด้วยระบบดาว ดาวคือคะแนนที่สะสมสำหรับสายอาชีพนั้นนะครับ ซึ่ง Life Master จะเป็นคนมอบดาวให้กับเราเมื่อทำ Life Mission สำเร็จ ต่อมาเกมจะแนะนำระบบ Equipment ซึ่ง Life แต่ละแบบก็จะมี Equipment แยกเป็นของตัวเอง Equipment อาจจะได้จาก Quest หรือว่า Craft ขึ้นมาก็ได้ครับ ในกรณีที่ผู้เล่นเลือกไม่ได้ว่าจะใช้ Equipment อันไหน ตัวเกมก็จะมีระบบติดตั้งอัตโนมัติให้ด้วย ความแข็งแกร่งของอุปกรณ์จะถูกกำหนดโดย rank และคุณภาพนะครับ ยิ่งอันดับและคุณภาพสูงขึ้น ค่าสถานะอุปกรณ์ก็จะสูงตามไปด้วย จากนั้นเราก็จะกลับไปหาป้าแอน Guild Master เธอจะยินดีกับเราที่ตอนนี้มี Life License เป็นของตัวเองจนได้ และการผ่านบททดสอบก็จะทำให้เราได้รับการยอมรับจากพระราชา เธอแนะนำว่าให้เราไปเจอเขาในวันรุ่งขึ้น นั่นทำให้เราจะต้องเข้าพักในโรงแรมเพื่อฟื้นฟู stamina ในคืนนี้ ในช่วงกลางคืน ทริปเจ้านกฟ้าจะออกไปริมทะเลแล้วก็ร้องไห้คิดถึงเอ็ดเวิร์ด เขาคิดถึงอดีตในตอนที่เอ็ดเวิร์ดซื้อเขามาจากพ่อค้า มันทำให้ทริปเป็นอิสระแล้วก็ได้ออกไปผจญภัย ซึ่งตอนนี้เขาพูดได้แล้วก็เลยอยากพูดขอบคุณเอ็ดเวิร์ดครับ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเอ็ดเวิร์ดยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ตัวเอกที่ตามมาก็เลยรับปากกับทริปว่าเราจะกลับไปหาเอ็ดเวิร์ดด้วยกันให้ได้ มาถึงตรงนี้เกมจะแนะนำระบบผู้เล่น 2 คนนะครับ ซึ่งเกมก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นคนหนึ่งเล่นเป็นตัวละครหลัก และอีกคนสามารถเล่นเป็นทริป ซึ่งทริปสามารถช่วยต่อสู้ได้ด้วยนะ เราจะกลับไปเจอพระราชาในวันรุ่งขึ้นครับราโนอาประกาศว่าตอนนี้เราได้เป็นประชาชนของอาณาจักรมิสทีเรียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะมอบเงินรางวัลให้แล้วก็จะช่วยฟื้นคืนชีพให้กับมังกรด้วยการให้มันกินถั่วมังกร Dragon Nut เรมขยายความเกี่ยวกับ Dragon Nut ให้ฟังว่าตอนมังกรน้อยของเธอได้รับบาดเจ็บ เธอพยายามหาข้อมูลจนพบว่าถั่วมังกรจะช่วยรักษาบาดแผลให้มังกรได้ ฉะนั้นเราจะต้องหาถั่วมังกรให้กับมังกรของเรา ซึ่งเธอรู้มาว่า Life Master ด้านการตัดไม้อย่างลีล่าน่าจะมีถั่วมังกรเก็บไว้ด้วยส่วนหนึ่งจากนั้นเราก็จะออกเดินทางตามหาถั่วมังกรครับ ข้อสังเกตก็คือก่อนออกจากปราสาท เราจะเจอนกตัวหนึ่งกำลังแบกอะไรบางอย่างผ่านหน้าเราไป ตัวเอกก็เลยตามไปดูนะครับ แต่เมื่อไปถึงก็พบว่านกตัวนั้นหายตัวผ่านประตูมิติไปแล้ว
Whoa! Huh?
ทีนี้คนที่เราไปปรึกษาเรื่อง Dragon Nut ก็คืออาจารย์ปู่นักตกปลา ปู่บอกว่าเขาก็มีอยู่บ้าง แต่จะมอบให้เราก็ต่อเมื่อเราพิสูจน์แล้วว่าเป็นนักตกปลาที่มีศักยภาพ เงื่อนไขก็คือเราจะต้องจับทูโนโคให้ได้ 3 ตัว เมื่อทำสำเร็จปู่จะให้ถั่วมังกรกับเรา จากนั้นเราก็จะเอาถั่วไปให้มังกรนะครับ แล้วมันก็เป็นไปตามที่เรมบอกกับเราจริงๆครับว่า Dragon Nut จะทำให้มังกรฟื้นสภาพกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง นับจากนี้จะเป็นเวลาที่เราจะได้กลับบ้านในที่สุด
All right! Whoa!
ปัญหาก็คือในระหว่างที่จะกลับมันดันมีโซ่อันนึงมาล่ามตัวมังกรไว้ทำให้ตัวเอกตกลงมาบนพื้น แล้วคนที่ห้ามไม่ให้เราไปก็คือป้าแอน Guild Master นั่นเอง เธอเพิ่งมารู้เอาตอนนี้ว่ามังกรตนนี้นี่เองที่เป็นคนที่ทำให้บ้านของเธอพังในตอนที่เรามาถึง เธอจะไม่ยอมปล่อยให้เราไปจากที่นี่ง่ายๆจนกว่าจะใช้หนี้ครบ 10,000 ดอช ฉะนั้นเงื่อนไขต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือหาเงินมาจ่ายป้าแอนครับ ซึ่งวิธีหาเงินก็คือการทำงานด้วยระบบ Life นั่นเอง ณตรงนี้เกมจะปลดล็อกระบบ Personal Request ของชาวบ้านความต้องการจะแปรผันตรงกับอาชีพต่างๆครับ เช่นงานตามหาไม้แปรรูปก็จะเป็นการบังคับให้เราต้องเปลี่ยนอาชีพเป็นช่างไม้อะไรทำนองนี้ ทีนี้เมื่อเราทำ quest สำเร็จเราก็จะได้เงินมาเป็นของตอบแทน ยกตัวอย่างอาชีพที่ 2 ผมก็จะเปลี่ยนไปเล่นช่างไม้ครับ step ในการเล่นก็เหมือนกันนั่นก็คือ เราจะต้องไปเรียนรู้ skill ช่างไม้จาก Life Master วิธีการแปรรูปก็จะนำเสนอรูปแบบการเล่นที่แตกต่างจากการตกปลาอย่างสิ้นเชิง คืออันนี้จะเป็นการกดปุ่มให้ไวและถูกต้อง ทั้งการแตะ การกดค้าง และการหมุน ซึ่งก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบ การจัดการเรื่องอาชีพก็จะไม่เหมือนตกปลา เพราะการเป็นช่างไม้เราจะต้องหาวัสดุตั้งต้นในการผลิต เช่นท่อนไม้หรือว่าผ้าดิบ ยิ่งผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่ซับซ้อนก็จะต้องหาวัตถุดิบที่หลากหลายขึ้นอะไรทำนองนี้ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ เอาละครับก็เกริ่นกันประมาณนี้ก็คิดว่าเนื้อหาจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจเนื้อเรื่องบรรยากาศ แล้วก็ระบบการเล่นในเบื้องต้นของเกมนี้นะครับเผื่อใครกำลังเล็งๆอยู่แล้วตัดสินใจไม่ได้สักทีจะได้เห็นว่าถ้าซื้อมาแล้วจะต้องเจอกับอะไรบ้างในช่วงต้นเกม ท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยระบบสมาชิก Super Thanks แล้วก็ The Moof Store ผ่านทาง Shopee ได้นะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน สวัสดีครับ